กูรู AI โวยงานวิจัยโผล่ในหนังสือเปิดผนึกของอีลอน มัสก์ส่องกระแส ChatGPT เทคโนโลยีเปลี่ยนโลก เทนเซ็นต์เริ่มตั้งทีมพัฒนาระบบแชทบอทใหม่ที่มีชื่อว่าเครื่องหมายคำพูดธัญญาเนตเครื่องหมายคำพูด Microsoft เพิ่มขีดความสามารถของ Bing Chat สามารถพิมพ์ถามได้มากขึ้นสูงสุด 60 ข้อความต่อวัน นักการเมืองอเมริกันพิจารณาข้อดีข้อเสียของ ChatGPT บิกิต โซลูชั่นเปิด 4 ข้อดี ChatGPT โต้คลื่นเทคโนโลยีลูกใหม่ รู้จัก Ernie Bot มันคือ ChatGPT ที่ช่วยคุณค้นหาอะไรก็ได้ จากเบดดู ChatGPT AI ที่จะทำให้พนักงานออฟฟิศตกงาน เรื่องที่น่าสนใจ วิธีลดอาการหน้ามืดตอนตื่นนอน สาเหตุของอาการหน้ามืดเวลาตื่นนอนส่วนใหญ่เกิดจากการที่ร่างกายและหัวใจของเรานั้นปรับตัวไม่ทันเวลาเราลุกจากการตื่นนอนจากมุม 0 องศาเป็น 90 องศา จะทำให้หัวใจเราบีบตัวเร็วขึ้นเพื่อให้เลือดไปเลี้ยงสมองได้ทันเมื่อร่างกายของเราไม่สามารถปรับตัวได้ปกติเหมือนตอนเป็นหนุ่มสาว เลยส่งผลทำให้เกิดอาการหน้ามืดอย่างที่เห็น วิธีแก้ไขอาการนี้คือ 1 จุด เวลาเราตื่นนอนให้พยายามลุกให้ช้าลง พยายามอย่ารีบร้อนเพื่อให้ร่างกายสามารถปรับตัวได้ทันท่วงที 2 จุด ออกกำลังกาย เพราะหัวใจของเราเริ่มทำงานไม่ค่อยดีเท่าที่ควร ไม่ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย 3 จุด พักผ่อนให้เพียงพอ ให้ร่างกายฟื้นฟูอย่างเต็มที่รวมถึงทานอาหารให้ตรงเวลาครบทั้ง 5 หมู่ เมื่อเราทำได้ตามที่กล่าวข้างต้นอาการหน้ามืดเวลาตื่นนอนก็จะบรรเทาลงได้ แต่หากยังไม่ดีขึ้นอาจจะต้องมาพบแพทย์เพื่อทำการซักประวัติและทำการรักษาต่อไปตามขั้นตอนวงเล็บเปิดเครดิต โคลอน รายการพบหมอรามา ช่วงลัดคิวหมอวงเล็บปิด เจียวกูหลานกับ 10 สรรพคุณเด็ดน่ารู้ พร้อมข้อควรระวัง หลังจากที่กระแสออนไลน์กำลังพูดถึงน้ำสมุนไพรที่มีส่วนประกอบของเจียวกูหลานว่ารสชาติดี และมีสรรพคุณที่คุ้มค่าเกินราคาสนุกเฮลจึงขอนำสรรพคุณสำคัญสำคัญของเจียวกูหลานมาให้ทุกคนได้ทราบกันค่ะ เจียวกูหลานกับ 10 สรรพคุณเด็ดน่ารู้ 1 จุด ชะลออาการต่างๆ ที่มาพร้อมกับอายุที่มากขึ้นเช่นฟื้นฟูสภาพร่างกายโดยรวมให้แข็งแรง ฟื้นฟูความจำนอนหลับสบาย อาการปวดเอวปวดหลังดีขึ้นเป็นต้น 2 จุด ต้านมะเร็ง และช่วยควบคุมการเจริญเติบโตของมะเร็ง จะกินเพื่อป้องกันหรือช่วยลดอาการของมะเร็งก็ได้ 3 จุด ลดคอเลสเตอรอล ลดไขมันในเลือด 4 จุด ลดความดันโลหิต 5 จุด บำรุงหัวใจให้แข็งแรง ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ 6 จุด แก้อาการไอ ลดเสมหะ รักษาไข้หวัด 7 จุด ช่วยให้หลอดลมแข็งแรง ฟื้นฟูจากการอาการอักเสบหรือแข็งตัว 8 จุด รักษาแผลในกระเพาะอาหาร 9 จุด ยับยั้งการเกาะตัวของเลือด 10 จุด บำรุงตับให้แข็งแรง ข้อควรระวังในการดื่มชาเจียวกู่หลาน ชาวจีนมักนำใบเจียวกู่หลานแห้งมาชงเป็นชาดื่มหลังอาหารเช้า กลางวันเย็นและก่อนนอนโดยจะดื่มเพียง 7 วันแล้วให้หยุดดื่มไป 1-2 วันแล้วค่อยดื่มต่อ ใครที่ดื่มแล้วมีอาการผิดปกติ เช่นปวดหรือเวียนศีรษะ ตาลาย ให้หยุดดื่มทันที แม้จะเป็นสมุนไพรที่เดินทางมาไกลจากต่างแดนแต่การที่บ้านเรามีเครื่องดื่มสมุนไพรดีๆ แบบนี้ให้ทานกันในราคาที่เอื้อมถึงได้แบบนี้ จะลองหันมาดื่มดูบ้างก็ดีเหมือนกันนะคะ ใครดื่มแล้วให้ผลดีต่อร่างกายอย่างไรบ้าง มาแบ่งปันประสบการณ์ให้คนอื่นๆ ได้ทราบกันบ้างสิคะขอบคุณข้อมูลบางส่วนจาก paulapanyo.com medthai.com ภาพประกอบจาก istock photo หมาล่ากับประโยชน์ดีๆ ที่ได้มาพร้อมรสชาติเผ็ดจนชาที่ปลายลิ้น ช่วงนี้นอกจากกระแสอาหารไทย ขนมไทยจากแม่หญิงการะเกดจากละครเรื่องบุพเพสันนิวาสจะทำให้อาหารไทยเป็นที่พูดถึง และแวะเวียนกันลองทำลองชิมอาหารไทยโบราณกันอย่างคลึกครื้นแล้ว ก่อนหน้านี้เล็กน้อยเราได้เห็นความนิยมของอาหารชนิดหนึ่งที่ไม่ได้เป็นเมนูเป็นจานๆอย่างที่เราคุ้นเคยกันแต่เป็นการพูดถึงเครื่องเทศชนิดหนึ่งที่รสชาติเผ็ดจนรู้สึกชาที่ปลายลิ้นแต่หลายคนก็ติดใจจนต้องปาดเหงื่อไป ทานไป ดื่มน้ำตามไปอีกหลายอึก เรากำลังพูดถึงหมาล่าที่ปรากฏอยู่ในเมนูหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นซอสที่เอาไว้ทาบนเนื้อสัตว์และผักต่างๆ ก่อนนำไปเสียบไม้ปิ้งย่างเหมือนซอสบาร์บีคิว หรือน้ำซุปหมาล่าในร้านชาบูสไตล์จีนสีแดงเข้มพร้อมน้ำมันจากพริกที่แค่เห็นก็แสบลิ้นแทนเรามาทำความรู้จักหมาล่ากันให้มากขึ้นอีกนิดกันดีกว่า หมาล่าคือเครื่องเทศรสเผ็ดที่มีต้นกำเนิดมาจากมณฑลเสฉวนประเทศจีนพี่น้องของไทยเรานี่เอง ใครที่คิดว่าคนจีนไม่ทานเผ็ดอาจจะต้องคิดใหม่ เพราะคนเสฉวนนี่แหละคือคนที่ทานเผ็ดได้อย่างแท้จริง เป็นความเผ็ดล้ำลึก และแปลกใหม่ชนิดที่ไม่ได้มีความใกล้เคียงกับรสชาติเผ็ดจากพริกสวนของบ้านเราเลย อธิบายได้สั้นๆ ง่ายๆว่าหมาล่าเป็นเครื่องเทศที่ให้รสชาติเผ็ดจนลิ้นชาได้เลยทีเดียว โดยคำว่าหมาหมายถึงอาการชาที่ปลายลิ้นในขณะที่คำว่าล่าหมายถึงรสชาติเผ็ด วงเล็บเปิดแปลกันตรงตัวแบบนี้แหละวงเล็บปิด ส่วนประกอบที่ทำให้หมาล่ามีรสชาติเผ็ดจนลิ้นชาได้ คือเครื่องเทศที่มีชื่อว่าฮวาเจียว หรือพริกไทยเสฉวนรูปร่างคล้ายเม็ดพริกไทยดำโดยพริกนี้เป็นรสชาติหลักของหมาล่านี่แหละ วิธีปรุงหมาล่า หมาล่า สามารถนำมาประกอบอาหารได้หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นต้ม ผัด แกง ทอด และปิ้งย่าง ที่เรานิยมทานกันในไทย คือการทาเป็นซอสชุ่มๆ บนอาหารเสียบไม้ย่าง เช่นหมู ไก่ กุ้ง เบคอนเห็ด กระเจี๊ยบและอื่นๆ และเป็นส่วนผสมของน้ำซุปหม่าล่าในร้านชาบู หรือสุกี้สไตล์จีนส่วนวิธีอื่นๆ คือการนำไปผัดกับเนื้อสัตว์ และผัดจนหม่าล่าแห้งเล็กน้อย โดยคนจีนแถบปักกิ่งจะนำเนื้อสัตว์ไปลงในน้ำซุปหม่าล่าที่ปรุงเอาไว้ก่อนทานแต่ชาวเสฉวนจะนำเนื้อสัตว์ไปลวกก่อนแล้วจึงปรุงซุปหม่าล่าทีหลัง ประโยชน์ของหม่าล่า อันที่จริงแล้วควรจะบอกว่าเป็นประโยชน์ของฮวาเจียวมากกว่ารสเผ็ดของฮวาเจียวช่วยขับลมในลำไส้ แก้หวัด แก้วิงเวียนศีรษะ บางคนนำมาต้มดื่มเป็นยาแก้ไข้นอกจากนี้ยังช่วยขับระดูสำหรับสตรีอีกด้วยส่วนตัวเม็ดฮวาเจียวเองถูกนำไปใช้เป็นส่วนประกอบของยาบำรุงหัวใจ และบำรุงเลือดในตำรับยาสมุนไพรของจีนมานานแล้ว ปรุงอาหารรสชาติเหมือนหม่าล่าด้วยเครื่องเทศของไทย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่า คนไทยเองก็มีสมุนไพรที่มีเชื้อสายเดียวกันกับฮวาเจียวด้วยนั่นคือมะแขว่นเป็นเครื่องเทศของทางเหนือบ้านเรานี่เอง มีลักษณะเป็นเม็ดเล็กๆ คล้ายพริกไทยดำเช่นเดียวกันสามารถนำมาปรุงอาหารได้หลากหลายเหมือนกับหารปรุงหม่าล่าทำเป็นซอสหมักเนื้อสัตว์ก่อนนำไปย่างอบ ทอด หรือจะโปรยลงไปในอาหารจานผัด แกง หรือต้ม เพิ่มความเผ็ดร้อนให้กับอาหารจานนั้นได้ใกล้เคียงกับหม่าล่าเช่นเดียวกัน ไม่มีรายงานว่ารสชาติเผ็ดจนลิ้นชานี้จะทำร้ายสุขภาพเมื่อทานมากๆหรือทานไปนานๆหรือไม่อย่างไรก็ตามการทานอาหารรสเผ็ดจัดมากเกินไป อาจส่งผลถึงกระเพาะอาหาร อาจทำให้กระเพาะอาหารผลิตกรดออกมาย่อยอาหารมากเกินความจำเป็นจนทำให้เกิดอาการแสบท้อง ปวดท้อง หรืออาจจะสอบท้องจนท้องเสีย และแน่นอนว่าส่งผลเสียในระยะยาวในระบบการย่อยอาหารได้ ดังนั้นควรทานหม่าล่าแต่พอดี และเลือกทานเมนูที่ให้สารอาหารหลากหลายจะดีที่สุด ขอขอบคุณ ข้อมูล โคลอนแม่บ้านอพีนี้การจำหน่ายยาปฏิชีวนะโดยอิสระต้องมาพิจารณากันใหม่ว่าจะจำกัดขอบเขตอย่างไรเพื่อให้ไม่มีการใช้แบบพร่ำเพรื่อเกินไป ในขณะที่ไม่เป็นอุปสรรคในการเข้าถึงยาของประชาชน อย่างไรก็ตามการใช้ยาปฏิชีวนะที่ไม่สมเหตุผลเป็นหนึ่งในสาเหตุที่นำมาซึ่งปัญหาเชื้อดื้อยาที่ภาวะรุนแรงส่งผลกระทบต่อชีวิต ค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศ และเพิ่มความเสี่ยงจากอาการไม่พึงประสงค์จากการใช้ยาปฏิชีวนะ เชื้อดื้อยาเป็นภัยคุกคามทางสุขภาพที่สำคัญของประเทศ แก้ไขปัญหาการใช้ยาอย่างไม่สมเหตุผลจำเป็นที่ต้องดำเนินอย่างต่อเนื่องและใช้หลากหลายมาตรการทับกลวิธีต้องได้รับความร่วมกันจากทุกภาคส่วนนำมาสู่การแก้ไข ปัญหาการใช้ยาปฏิชีวนะที่ไม่สมเหตุผล เพื่อเกิดการใช้ยาที่คุ้มค่าและปลอดภัย เกิดการใช้ยาอย่างสมเหตุผล ดังที่ขององค์การอนามัยโลกนิยามว่า คือการใช้ยาที่ผู้ป่วยได้รับยาที่เหมาะสมกับความต้องการของผู้ป่วย ในขนาดยาที่เหมาะสมกับสภาวะการทำงานของร่างกาย โดยได้รับยาเป็นระยะเวลาที่เพียงพอเหมาะสม และมีค่าใช้จ่ายต่อตัวผู้ป่วยและชุมชนน้อยที่สุด ดังนั้นยาปฏิชีวนะจำเป็นต้องกินตามแพทย์สั่ง เฉพาะเจ็บป่วยที่เกิดจากเชื้อแบคทีเรียเท่านั้น สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ วงเล็บเปิดสสสวงเล็บปิดร่วมกับศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยา วงเล็บเปิดกพย วงเล็บปิด และภาคีเครือข่าย เสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพให้ประชาชนรู้จักวิธีดูแลตนเองในการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างถูกต้อง ขอขอบคุณ ภาพโคลอนอีสท็อกอาการแบบนี้ เครื่องหมายคำพูดไวรัสเครื่องหมายคำพูด หรือเครื่องหมายคำพูดแบคทีเรียเครื่องหมายคำพูด เมื่อเข้าสู่ช่วงการเปลี่ยนฤดูในทุกครั้ง สภาพอากาศรอบตัวเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก จากร้อนเป็นฝนจากฝนเป็นหนาว และจากหนาวเป็นร้อนด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้ป่วยเป็นไข้หวัดกันได้อย่างง่ายดาย โดยเฉพาะเด็กเล็กและผู้สูงอายุ ตลอดจนผู้ที่สุขภาพไม่แข็งแรง ยิ่งจะป่วยเป็นไข้หวัดได้ง่าย เมื่อมีอาการหวัดคนส่วนใหญ่ก็มักจะเข้าใจผิดว่าจะต้องรับประทานยาแก้อักเสบทุกครั้งไป แต่จริงๆ แล้วการใช้ยาแก้อักเสบเพื่อรักษาหวัดนั้นจำเป็นเฉพาะในกรณีที่เป็นหวัดและมีการอักเสบเท่านั้นแล้วไข้หวัดแบบไหนกันที่จำเป็นและไม่จำเป็นต้องใช้ยาแก้อักเสบคุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมกินยาเท่าไรโรคก็ไม่หาย เมื่อยาปฏิชีวนะที่กินเข้าไปกลับทำร้ายร่างกายนั่นอาจเป็นเพราะคุณกำลังมีเชื้อดื้อยา ผู้ช่วยศาสตราจารย์เภสัชกรหญิงดอนจุดไนดา เกียรติยิ่งอังสุลี ผู้จัดการศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยา วงเล็บเปิดกพย วงเล็บปิดเล่าให้เราฟังว่าปัจจัยที่ทำให้สถานการณ์เชื้อดื้อยายังไม่ดีขึ้นไม่ได้เป็นแค่ของไทยอย่างเดียว ทั่วโลกก็จะเป็นปัญหาเดียวกันซึ่งจะประกอบไปด้วยหลายปัจจัย ทั้งความตระหนัก ความเข้าใจของบุคลากรสุขภาพก็อาจจะยังมีส่วนอยู่ โดยเฉพาะอาหารหรือสิ่งแวดล้อม ประชาชนจะได้รับโอกาสที่จะได้รับรู้ว่าเกิดมีการตกค้างของยาปฏิชีวนะหรือไม่ค่อนข้างยากเพราะฉะนั้นเราจึงย้ำเน้นว่าการบูรณาการเป็นเรื่องสำคัญมากที่จะต้องเกิดขึ้น ดอนจุดสุปรีดา อดุลยานนท์ผู้จัดการกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ วงเล็บเปิดสสสวงเล็บปิดกล่าวว่าเนื่องจากคนไทยยังไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของเชื้อดื้อยาเท่าที่ควร ด้วยความมุ่งมั่นที่จะแก้ไขปัญหาการดื้อยา ซึ่งในปัจจุบันเป็นปัญหาที่สำคัญ สสส.ได้ร่วมกับศูนย์วิชาการเฝ้าระวังและพัฒนาระบบยา กพย.ผลักดันให้ประชาชนตระหนักรู้เกี่ยวกับเชื้อดื้อยาทั้งในระดับชุมชนจนถึงระดับประเทศในปีนี้สสส.และเครือข่ายจึงพร้อมใจกันประกาศเจตนารมณ์ต่อการแก้ไขปัญหาวิกฤตเชื้อดื้อยาเพื่อสร้างความตระหนักและความตื่นตัวในหมู่ประชาชนให้ใช้ยาปฏิชีวนะอย่างสมเหตุสมผล วิธีการวินิจฉัยเบื้องต้นด้วยตัวเองว่าอาการป่วยที่เราเป็นอยู่นั้นเกิดจากเชื้อไวรัสหรือแบคทีเรียกันแน่ เกิดจากไวรัสอาการส่วนใหญ่มักมีน้ำมูกไอ อาจมีอาการระคายคอ หรือเจ็บคอ หรือเสียงแหบร่วมด้วย วิธีการรักษาหวัดเกิดจากเชื้อไวรัสสามารถหายได้เองจากการพักผ่อนให้เพียงพอ ทำร่างกายให้อบอุ่น ดื่มน้ำมากๆอาจใช้เวลา 5-7 วันอาการจะดีขึ้นเอง แนะนำให้กลั้วคอโดโอน้ำเกลือเพื่อป้องกันการติดเชื้อแบคทีเรียตามมา เกิดจากแบคทีเรียต้องมีอาการ 3 ใน 4 ข้อ ดังต่อไปนี้ 1 จุด ต่อมทอนซิลบวม หรือมีจุดหนอง 2 จุด ต่อมน้ำเหลืองใต้ขากรรไกรหน้าบวมโต กดเจ็บ 3 จุด มีไข้วงเล็บเปิดมากกว่า 38 องศาเซลเซียสวงเล็บปิด 4 จุด ไม่มีอาการไอ วิธีการรักษาปรึกษาเภสัชกร หรือไปพบแพทย์เพื่อวินิจฉัยว่าควรใช้ยาปฏิชีวนะหรือไม่ วิธีการใช้ยาที่ถูกต้อง 1 จุด ยาปฏิชีวนะแต่ละชนิดต้องกินต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลาหนึ่งเพื่อให้สามารถทำลายเชื้อแบคทีเรียได้หมด ซึ่งระยะเวลาที่ต้องใช้ยาต่อเนื่องกันอาจแตกต่างกันไป แล้วแต่ชนิดของยา 2 จุด การรับประทานยาปฏิชีวนะบางชนิด ข้อควรระวังการใช้พิเศษ เช่นบางชนิดต้องรับประทานก่อนอาหารอย่างน้อย 15-30 นาที บางชนิดไม่ควรรับประทานร่วมกับนมหรือยาลดกรด เนื่องจากจะทำให้เกิดการรบกวนการดูดซึมตัวยาได้อ่านฉลากก่อนใช้ยา ผลกระทบจากการใช้ยาปฏิชีวนะอย่างไม่เหมาะสม 1 จุด การได้รับยาปฏิชีวนะในแต่ละครั้ง สร้างโอกาสให้เกิดเชื้อแบคทีเรียดื้อยาปฏิชีวนะในร่างกาย เพราะยาปฏิชีวนะที่กินเข้าไปสามารถกำจัดแบคทีเรียได้ทั้งแบคทีเรียที่มีประโยชน์และมีโทษ แบคทีเรียที่รอดชีวิตจึงสร้างตัวเองให้กลายพันธุ์เป็นเชื้อดื้อยา การได้รับยาปฏิชีวนะที่ไม่จำเป็นหรือขนาดไม่เหมาะสมอย่างพร่ำเพรื่อจะทำให้เกิดซูเปอร์บัคหรือแบคทีเรียดื้อยาที่ไม่มียารักษา 2 จุด เพิ่มโอกาสเกิดการแพ้ยา พบว่ามีผู้ป่วยที่แพ้ยาปฏิชีวนะจนมีอาการรุนแรงหรือเสียชีวิตได้ 3 จุด การได้ยาปฏิชีวนะบ่อยครั้งในทารกและเด็กเล็กเพิ่มโอกาสเสี่ยงต่อโรคอ้วนและน้ำหนักเกิน การดูแลสุขภาพเบื้องต้นและการป้องกัน ดื่มน้ำเยอะๆ 2 จุด กลั้วคอด้วยน้ำเกลือ 3 จุด ล้างจมูก 4 จุด พักผ่อนให้เพียงพอ 5 จุด ออกกำลังกายสม่ำเสมอ 6 จุด กินร้อนช้อนกลางล้างมือ 7 จุด ใส่หน้ากากอนามัย ในด้านของการรณรงค์การป้องกันนั้นผู้ช่วยศาสตราจารย์นพ.กำธร มาลาธรรมนายกสมาคมโรคติดเชื้อแห่งประเทศไทยได้บอกกับเราว่าจะต้องให้ประชาชนมีการตระหนักรู้ เมื่อตระหนักรู้ก็จะเป็นแรงผลักดันเพราะพอเวลาเภสัชกรหรือแพทย์จะจ่ายยาให้ประชาชนเมื่อเจอคำถามที่ว่าเป็นไวรัสหรือแบคทีเรียก็จะคิดตามว่าจะจ่ายยาดีไหมในขณะเดียวกันเราต้องไปรณรงค์ในภาควิชาชีพด้วยอันนี้เราก็ทำอยู่จะมีเภสัชกรแพทย์จำนวนไม่น้อยเลยที่ขณะนี้เริ่มตระหนักมีคนตื่นตัวมากขึ้นแต่ยังอยู่ในระดับที่เราคิดว่าเราต้องทำงานอีกเยอะทั้งนี้ความตื่นตัวของแพทย์เภสัชกรและก็กฎหมายด้วยให้มีกฎระเบียบการควบคุมเครื่องหมายคำพูดกินเจเครื่องหมายคำพูดอย่างไรไม่ให้เครื่องหมายคำพูดไตทำเครื่องหมายคำพูดจูเรแรตเอ็นจุด18 ตุลาคม 66 วงเล็บเปิด 22:14 น.วงเล็บปิดสนุกในช่วงเทศกาลกินเจที่หลายคนอยากร่วมทำบุญควบคู่ไปกับการดูแลสุขภาพลดการบริโภคเนื้อสัตว์และหันมาใส่ใจสุขภาพมากขึ้นในช่วงเวลาเดียวกันแต่ที่น่าเป็นห่วงคืออาหารเจส่วนมากมักจะมีรสหวานมันและเค็มจัดซึ่งทางองค์การอนามัยโลกวงเล็บเปิดวูวงเล็บปิดให้คำแนะนำว่าให้ลดการบริโภคโซเดียมลงให้น้อยกว่า 2,000 มิลลิกรัมต่อวันดังนั้นสนุกเฮลจึงมีข้อมูลดีๆจากผู้ช่วยศาสตราจารย์นพ.สุรศักดิ์กันตชูเวชสิริประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็มสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส.ถึงเคล็ดลับในการกินอาหารเจไม่ให้ไตทำมาฝากกันเครื่องหมายคำพูดกินเจเครื่องหมายคำพูดอย่างไรไม่ให้เครื่องหมายคำพูดไตทำเครื่องหมายคำพูดเลือกทำอาหารเองการเลือกทำอาหารเองทำให้เราได้เลือกวัตถุดิบได้เองและเลือกใช้เครื่องปรุงได้เองตามใจชอบซึ่งทำให้เรากะปริมาณในการใช้เครื่องปรุงให้เหมาะสมกับรสชาติของเราได้จึงควรถือโอกาสนี้ลดการปรุงรสจากซอสและเครื่องปรุงต่างๆลองใช้เครื่องเทศในการเพิ่มรสชาติเน้นอาหารที่มีรสชาติไม่จัดมากเช่นแกงจืดผัดผักวงเล็บเปิดลดการกินส่วนที่เป็นน้ำในผักวงเล็บปิดรวมไปถึงการลดการบริโภคน้ำซุปจากก๋วยเตี๋ยวต้มแกงต่างๆจะทำให้เราได้ลดการบริโภคโซเดียมลงได้เองเลือกกินผลไม้หากอยากรับประทานอาหารหวานๆในช่วงกินเจ หันมารับประทานผลไม้มากขึ้นจะช่วยให้ร่างกายได้รับวิตามินกากใยอาหาร และคุณค่าทางสารอาหารที่ดีต่อร่างกายมากมาย แทนการรับประทานขนมที่อาจทำมาจากแป้งและน้ำตาล รวมถึงของทอดต่างๆ เลือกกินผักมากขึ้น เหตุผลเดียวกันกับการเลือกรับประทานผลไม้ให้มากขึ้นเพื่อที่ให้กากใยอาหารของผักช่วยลดปริมาณไขมันในหลอดเลือดได้รวมไปถึงแร่ธาตุต่างๆ จากผักยังช่วยให้ร่างกายแข็งแรง และทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้อีกด้วย เลือกกินถั่วและธัญพืช ถั่วและธัญพืชเป็นแหล่งโปรตีนและวิตามินอันหลายหลายที่ดีต่อร่างกาย นอกจากนี้ยังให้พลังงานมีกากใยอาหารที่ช่วยให้การทำงานของระบบขับถ่ายดีขึ้นและยังช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับร่างกายอีกด้วย เลือกสั่งอาหารลดมันลดหวานลดเค็มโดยอัตโนมัติ ทุกครั้งที่สั่งอาหารที่ร้านสั่งเพิ่มไปว่าให้ลดมันหวานและเค็มทุกครั้งจะช่วยให้คนปรุงอาหารไม่ปรุงรสชาติจัดจนเกินไป และหากเรากินรสชาตินี้บ่อยๆ ก็จะทำให้เราคุ้นชินกับรสนั้นๆ ได้โดยไม่รู้สึกว่ามันจืดอีกต่อไป เลี่ยงการปรุงเพิ่มอาหารที่เรามักติดการปรุงเพิ่ม เช่นก๋วยเตี๋ยว สุกี้ ผัดซีอิ๊ว อาหารจานเดียวต่างๆ ที่เรามักเติมน้ำปลาพริก น้ำตาล หรือซอสต่างๆ โดยอัตโนมัติ ลองเปลี่ยนมาชิมอาหารที่จานก่อนปรุงทุกครั้ง เพราะในหลายๆ ครั้งทางร้านปรุงมาให้แล้ว จึงควรลดการปรุงรสเพิ่มโดยไม่จำเป็น เลี่ยงเนื้อเทียมจากแป้ง อาหารเจที่เป็นเนื้อสัตว์เทียม มักมีส่วนผสมเป็นแป้ง หากสามารถลดหรือเลี่ยงการกินเนื้อเทียมได้ ก็จะช่วยลดการบริโภคแป้งให้กับร่างกายได้เช่นกันนอกจากนี้ เนื้อสัตว์เทียมมักมีการปรุงรส ดังนั้นหากรับประทานในปริมาณมากๆ จึงอาจทำให้ร่างกายได้รับโซเดียมมากเกินไปในแต่ละวันได้เช่นกัน เลี่ยงขนมขบเคี้ยว ขนมขบเคี้ยว ขนมถุงทั้งหลาย มักมีปริมาณโซเดียมค่อนข้างสูง ดังนั้นหากไม่จำกัดปริมาณในการบริโภคให้เหมาะสม ก็อาจทำให้เราบริโภคโซเดียมเกินปริมาณที่กำหนดในแต่ละวันได้เช่นกัน เลี่ยงของทอดและน้ำอัดลม อาหารทอดมักมีปริมาณไขมันสูง ส่วนน้ำอัดลมก็เป็นเครื่องดื่มที่มีปริมาณน้ำตาลสูง ดังนั้นอาหารทั้งสองเมนูนี้จึงควรหลีกเลี่ยง หรือรับประทานในปริมาณที่จำกัด ไม่เผลอรับประทานมากจนเกินไป เพราะอาจทำให้หลังออกเจน้ำหนักขึ้นได้ง่ายๆ เทศกาลกินเจปีนี้ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดูแลสุขภาพด้วยการกินเจวิถีใหม่ เน้นรับประทานผักให้มากขึ้นลดแป้งและของทอด บริโภคอาหารสุกสะอาดล้างมือก่อนและหลังปรุงอาหาร และรับประทานอาหารทุกครั้ง รวมทั้งใส่หน้ากากผ้า และรักษาระยะห่างเมื่อต้องต่อคิวซื้ออาหาร เท่านี้ก็จะทำให้คุณมีสุขภาพที่ดี แข็งแรงไปพ พร้อมๆกับการได้บุญกุศลตลอดการกินเจในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณ ข้อมูล โคลอนผู้ช่วยศาสตราจารย์นพ.สุรศักดิ์ กันตชูเวชศิริ ประธานเครือข่ายลดบริโภคเค็ม สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือ สสส. 5 colon is talk 6 สัญญาณเตือนภัยไข้เลือดออกรีบหาหมอด่วน 19 ตุลาคม 66 วงเล็บเปิด 08:00 น. วงเล็บปิด สนุกนาบนาทีไร สิ่งที่ตามมาด้วยตลอดก็คือยุงที่ชุกชุมมากผิดปกติ ยิ่งอากาศร้อนชื้นผ้าแห้งช้าแบบนี้ยิ่งต้องระวังหนักกว่าเดิมหลายเท่า และสิ่งที่ตามมาทุกปี คือการระบาดของโรคไข้เลือดออก ที่เป็นได้ทุกเพศทุกวัย พบเจอกันทุกปีนั่นเอง แต่อาการของโรคไข้เลือดออกจะเป็นอย่างไร ต่างจากไข้หวัดธรรมดาอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ หากคุณหรือคนรอบตัวกำลังเป็นอยู่ จะได้รีบไปหาแพทย์ได้ทันก่อนสายเกินไป สัญญาณเตือนภัยไข้เลือดออก 1. มีไข้ขึ้นสูง 2 7 วันอย่างกระทันหันส่วนใหญ่ไข้ขึ้นสูงมากกว่า 38.5 องศาเซลเซียส บางรายที่พบประวัติเคยชัก อาจจะชักระหว่างมีไข้ได้ 2. อาจมีอาการหน้าแดง ตัวแดง แต่จะมักไม่มีอาการไอ หรือน้ำมูก 3. เบื่ออาหาร คลื่นไส้อาเจียน 4. พบเลือดออกที่ผิวหนังเป็นจุดแดงเล็กๆ กระจายไปทั้งร่างกาย ตามแขนขา ลำตัว รักแร้อาจมีเลือดออกตามไรฟันหรือหากมีอาการหนัก อาจอาเจียนหรือถ่ายอุจจาระเป็นเลือด วงเล็บเปิดมีสีดำคล้ำวงเล็บปิด 5. คลำท้องบริเวณตับ จะรู้สึกว่าตับโต บวม กดแล้วเจ็บ หากมีอาการรุนแรง อาจมีอาการช็อกจากภาวะไหลเวียนโลหิตล้มเหลว เป็นช่วงที่ไข้ลดลงอย่างรวดเร็ว และอาจเสียชีวิตหลังภาวะช็อกภายใน 1 2 2 4 ชั่วโมง Dengue fever is talk ไข้เลือดออกต่างจากไข้หวัดธรรมดาอย่างไร หากเป็นไข้หวัดธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นไข้หวัด หรือไข้หวัดใหญ่มักจะไข้ลดจนหายเกือบจะเป็นปกติภายใน 2 3 วันวงเล็บเปิดอาการไอ อาจใช้เวลาหลายวันหรือเป็นสัปดาห์กว่าจะหายสนิทวงเล็บปิด อาการที่พบในระยะแรกเหมือนไข้เลือดออกทุกประการจนยากจะแยกออก เช่นมีไข้ ปวดศีรษะ ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ เจ็บคอ แต่ข้อสังเกตคือส่วนใหญ่ไข้เลือดออกมักไม่มีน้ำมูก หรือไม่มีอาการไอ ในขณะที่ไข้หวัดธรรมดาจะมีอาการที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ เช่นคัดจมูก น้ำมูกไหล มีเสมหะ ไอ จาม เป็นต้น นอกจากนี้ไข้เลือดออกมักมีไข้สูงกว่าไข้หวัดธรรมดา วงเล็บเปิดเว้นแต่ไข้หวัดใหญ่ที่มีไข้สูงได้เช่นกันวงเล็บปิด และจะมีไข้สูงติดต่อกัน 3 วันอาการไม่ค่อยดีขึ้นจากวันแรก ช่วงเวลาที่ไข้ลดลงยังคงรู้สึกอ่อนเพลียมาก แต่เบื่ออาหาร ทานอะไรไม่ค่อยลง หากไข้สูงติดต่อกัน 3 วันแล้วยังไม่ดีขึ้นควรรีบไปพบแพทย์ อ่านต่อมากกว่ามากกว่า ไข้เลือดออก vs ไข้หวัดใหญ่ แตกต่างกันอย่างไร ข้อควรปฏิบัติหลังเป็นวงเล็บเปิดหรือสงสัยว่าจะเป็นวงเล็บปิด ไข้เลือดออก 1 จุด อย่าทานยาลดไข้ที่มีส่วนผสมของแอสไพรินและไอบูโพรเฟนหรือยาที่มีส่วนผสมของสเตียรอยด์เพราะจะทำให้เกล็ดเลือดเสียการทำงานจะระคายกระเพาะทำให้เลือดออกได้ง่ายขึ้นให้เลือกทานยาพาราเซตามอลจะปลอดภัยที่สุด 2 จุด หากมีไข้สูงติดต่อกัน 3 วันแล้วยังไม่ดีขึ้นควรรีบไปพบแพทย์ และอาจปรึกษาแพทย์ว่าสมควรที่จะต้องตรวจเกล็ดเลือดหรือไม่ เกล็ดเลือดคนปกติจะมากกว่า 300,000 แต่ถ้าเกล็ดเลือดอยู่ที่ 200,000 หลังมีไข้ 3-4 วันอาการอาจเริ่มน่าเป็นห่วง และหากเกล็ดเลือดต่ำกว่า 100,000 ควรแอดมิดที่โรงพยาบาล เพราะถือว่าเกล็ดเลือดต่ำมากกว่าปกติ วงเล็บเปิดสามารถตรวจเกล็ดเลือดได้เมื่อไวรัสเริ่มออกตัว คือช่วงมีไข้วันที่ 3-4 ช่วงวันแรกๆยังตรวจไม่ได้วงเล็บปิด หากเป็นแต่ไข้หวัดธรรมดา หรือไข้หวัดใหญ่สามารถพบแพทย์เพื่อรับยาและรักษาตามอาการได้สำหรับผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์อื่นๆ ที่ติดเชื้อกันได้ง่าย ก็อย่าลืมใช้ช้อนกลางเมื่อทานข้าว ใส่หน้ากากอนามัยเมื่อต้องอยู่กับคนอื่นด้วยนอกจากนี้คนใกล้ตัวและตัวคุณเองสามารถรับวัคซีนป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่ได้ เพื่อป้องกันโรคติดต่อได้อีกทางหนึ่ง ส่วนไข้เลือดออก วิธีป้องกันคือ อย่าให้โดนยุงลายกัด ทำลายแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย เช่นน้ำในแจกันกระถางต้นไม้ยางรถยนต์ ชามหรือกะละมังรอบบ้านที่มีน้ำขัง และอย่าไปในที่ที่เสี่ยงยุงลายชุกชุม เช่นในพงหญ้าชื้นๆ พื้นที่มืดๆหลังบ้านมุมบ้านชายตลิ่ง ริมแม่น้ำ หรือพื้นที่ใกล้ขยะเปียก เป็นต้น ขอขอบคุณ ภาพโคลอนอีสท็อก